เราจริงเราก็ยังคุยกันอยู่นะครับคุยกันดีอยู่ก็อย่างที่บอกว่าเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันอ่ามีอะไรก็คอยปรึกษาผมก็เป็นห่วงเป็นใยแกอยู่ตลอดนะครับก็ได้ได้โทรคุยกันบ้างนะครับก็อ่าไอ้เรื่อง return ก็คงเป็นเรื่องของอนาคตอะไรต้องคอยดูครับใช่ก็เป็นเป็นพี่เป็นน้องอะครับแต่ก็คุยก็เราก็ยังเป็นห่วงเขาว่าเออเป็นยังไงทำงานเป็นยังไงเอ่อช่วงนี้งานเป็นยังไงบ้างมีละครเรื่องใหม่เอาเป็นยังไงเขาก็ยังมาปรึกษาเรื่องเรื่องเรื่องละครเรื่องอะไรอยู่ครับแหมพูดอย่างกับผมเป็นคนทิ้งเขาผมไม่ได้ทิ้งเขานะครับอันนี้ผมพูดชัดเจนเลยนะ เราเราคุยกันถ้าถ้า ผมไม่ได้เป็นฝ่ายทิ้งน้องเลยเพราะฉะนั้นอ่า อ่าไอ้ไอ้เรื่องของความหวังมันก็ น่าจะมีความหวังทั้งคู่นะครับแต่ก็เป็นเรื่องของเวลาแต่ช่วงเวลานี้ก็อาจจะอ่า ต้องถอยออกมาให้ให้อิสระกับกับน้องอะครับคือตอนนี้น้องเขาก็ตั้งใจเรื่องเรื่องเรื่องของงานเรื่องของการเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ
ทางคุณพ่อคุณแม่ได้ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องกรีนไหมคะ
อ่าได้สงกรานต์ได้เข้าไปกราบไหว้คุณแม่ครับครับแต่คุณพ่อก็ไม่ได้เจอครับเนื่องจากคุณพ่อเขาอยู่ที่ค่ายนะครับก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยครับเพราะไม่ได้ไม่เรา คือผมกับน้องกรีนก็ไม่ได้ทะเลาะกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่จะไม่โอเคครับ คือแน่นอนเราก็ต้องเป็นห่วงนะครับเราก็อยากให้เขาดูให้ดีก็ ตัดสินใจให้ให้ดีนะครับก็ให้ แต่เราก็คงเป็นที่ปรึกษาได้เท่านั้นนะครับครับน้องกรีนเป็นคนน่ารักมากก็เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดเลยครับก็ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็ได้คุยกันเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องคุณแม่เขาน้องกรีนเขาก็ถามอยู่ประจำว่าเออคุณแม่เป็นยังไงบ้างนะครับ ได้ไปไหมไม่ได้ไปสักพักแต่หลังหลังจากที่ ที่คราวที่แล้วที่ออกมาสัมภาษณ์ที่เป็นข่าวก็ได้เจอกันนะครับก็ได้ไปเดินห้างเดินช้อปปิ้งอะไรกันนะครับก็มีบ้างนะครับก็ถึงบอกว่าเรายังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันเรา อย่างผมก็ผมก็ยังรักเขาอ่าอย่างนี้ละกันผมก็รู้สึกดีต่อน้องแล้วเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ครับ